ส่งงานครับอะไหล่กลึงนะครับ อะไหล่อัพนะครับเป็นนี้เป็นอะไหล่ของ RT 120นะครับ นี่นะครับ ผมขายอยู่ 3,000 นะครับ 3,000 นี้ ข้างในเนี้ยนะครับจะเป็นอะไหล่แท้นะครับของ RT 120นะครับใช้อัพนะครับเครื่องนะครับ คูโบต้า ET 95 ET 110นะครับคุณเอาไปถึงคุณใส่ได้เลยนะครับผมจะกลึงนะครับว่าค่าความโต ที่หนานะครับของกลางกระบอกสูบที่หนานะครับรับประกันความร้อนและการแตกร้าวไม่เกิดแน่นอนครับผมกลึงเองนะครับค่าเฉลี่ยของการกลึงก็คือจะกลึงเท่ากับปลอกลูกแหวนของ RT ขอโทษครับของ ET 110นะครับ เรามาดูกันนะครับว่าได้อะไรบ้างนะครับน้ำหนักนะครับอยู่ประมาณ3โล 3.190 กิโลกรัมนะครับ คือโดยประมาณ3โล2ขีด ประมาณนี้นะครับ ที่เราจะได้นะครับก็คือ1ผมจะแถมสลักสูบไปให้1อันนะครับ สลักสูบของ RT 120นะครับสลักสูบนะครับ ประเก็นฝาสูบที่จะได้อันนี้แถมนะครับผมแถมไปให้นะครับสลักสูบ ประเก็นฝาสูบนะครับที่ท่านจะได้ไปนะครับโอลิง นะครับโอลิงฝาสูบตัวนี้เหลืองๆนะครับ ส้มๆเลยนะครับจะมีโอลิงอยู่นะครับจะมีโอลิงนะครับใส่กับ รูประเก็นรูนี้นะครับ จะมีนะครับจะอยู่ในนี้นะครับแล้วก็ แถมสลักสูบส่วนด้านในจะมีปลอกลูกแหวนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ครับด้านในก็จะมีแหวนนะครับ4ตัวอยู่ในนี้นะครับ แหวน4ตัวนะครับ โอลิง นะครับจะมีโอลิงนะครับแต่เดี๋ยวผมจะใส่ปลอกไปให้ในปลอกนะครับ จะมีโอลิง นะครับแหวน4ตัวแหวนจะเขียนนะครับว่า นะครับเขาจะเขียน แหวนเขาจะเขียนเลยนะครับว่าใช้ได้ของ ET 115 หรือ RT 120 แสดงว่าแหวนกับลูกสูบปอกนะครับ ET 115 เท่ากับ RT 120 นะครับ ที่ท่านจะได้ไปนะครับ แล้วก็ จะมีปลอกนะครับ ปลอกสูบที่กลึงแล้วนะครับ ปลอกสูบที่กลึงแล้วนะครับใส่โอลิงให้เรียบร้อยนะครับ ปลอกสูบที่กลึงแล้วนะครับ แล้วก็ลูกสูบนะครับ ลูกสูบของ RT 140 นะครับของแท้สังเกตนะครับจะไม่มีคำว่า standard นะครับ อยู่นะครับจะมีจุดๆสีนะครับอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีปลอกสูบนะครับที่ท่านเห็นนะครับ ปลอกสูบแหวนนะครับของ ตัวนี้นะครับแหวน ปลอกสูบ ประเก็นฝาสูบ ลูกสูบนะครับ แถมสลักสูบให้นะครับกิ๊บล็อกใช้ของเก่าครับ โอเคครับก็ใคร สนใจอะไรยังไงครับก็ ทักได้ครับขออนุญาตส่งงานลูกค้าก่อนครับ ราคานะครับอยู่ที่ประมาณ ไม่ประมาณครับ 3,000 บาทรวมส่งนะครับแถม สลักสูบให้นะครับท่านเอาไปประกอบได้เลยนะครับโอเคครับส่วนการใส่แหวนอะไรนะครับท่านดูในช่อง YouTube ของผมได้เลยครับ โอเคครับสวัสดีครับ